กี้เรือบินได้กี้รถบินได้
ใจละเจอในทีมตัวเองนะ
ไม่ได้ไปอยู่ฆ่าเพื่อน
ปิ่นบอกเพื่อนดิมันไม่ดีเลยนะใช้โปร
มันไม่ดีนะใช้โปรอ่ะต้องเจอคลื่นเสียง ไอ้กี้ระวัง กี้
ชิบหาย
เล่นหมาเลย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หนีหลบได้ เออโอ้โห
ทำอย่างนี้หน้าหีชิบหายเลยพวกมึงนี่ไอ้เชี่ยโง่เอ้ย
ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย ทำไม
ใช้โปรกระจอกชิบหายเลยควาย
โอ้
ไม่มีฝีมือไอ้เหี้ย ออกละ เดี๋ยวขี้ ด่ามันต้องเจ็บมากเลยกูด่าไปขนาดนั้น ตอบโต้ไม่ได้กูออกหิวแล้ว พอแล้วนะกูไม่กินแล้วนะเอาละ เฮ้ยเราไปอยู่ข้างบนกันดีกว่า
โอ้โห
เพื่อน
โอ้โห โอ้โห
เร็วทักมา
ไอ้เบนกูเล่าเรื่องเมื่อวานให้ปอฟังมันจะกลัวเปล่าวะ